เทศน์ของท่านอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน แสดงที่วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี เมื่อคืนวันที่ 11 เมษายน 2509 คณะคุณหมออวย
คนไข้ที่ห่างเหินยา โรคก็ชอบจะกำเริบ นอกจากความห่างเหินยาแล้ว ยังมีความ สนใจต่อ สิ่งที่จะทำความกำเริบแก่โรค นี่ก็เป็นความลำบาก คนไข้ที่ระวังของแสลงและมีความ สนใจต่อยา ตามเวลาที่ นายแพทย์สั่ง ก็มีวัน จะหายวันหายคืน แต่ประเภทที่ ไม่มองดู หมอไม่มองดูยา สิ่งใดที่ชอบใจ ไม่สนใจว่าจะเป็นของแสลงหรือไม่ ดื่มลงไปรับทานลงไป นี้รู้สึกว่าจะเป็นที่หนักใจแก่ ผู้รักษา และเป็นความทุกข์แก่คนไข้คนนั้นด้วย ใจที่มีความห่างเหินธรรม ย่อมมีลักษณะเช่นเดียวกัน คำว่าธรรมแปลกันอย่างง่ายๆก็คือความ รู้สึกสำนึกตัว นี่เป็นหลักสำคัญ การรู้สึกการสำนึกตัวย่อมจะทราบได้ทั้งทางถูกและผิด และ สิ่งที่จะแสดงขึ้นมาภายในตัวเอง ไม่คอย แต่จะชอบใจไปตาม ความดำริความนึกคิดโดยถ่ายเดียว ผู้มีความสำนึกตัวย่อมจะ คิดไปถึงสิ่งที่ถูกหรือผิดควรหรือไม่ควร แล้ว ก็มีการยับยั้งหรือการ คล้อยตามไปตามจิตที่เห็นว่าควร ผลที่จะเกิดขึ้น ก็ย่อมจะเป็นที่พอใจ นี่แปลง่ายๆก็คือความสำนึกตัว ความรู้สึกตัว เป็นหลักสำคัญ ธรรมะมีหลายประเภท ประเภททั่วๆไป ฆราวาสจะนำไปใช้ ได้ทุก วัย จนกระทั่งถึงเด็กก็ได้อย่างนั้นก็มี เพราะนั้นเวลาเราสอนเด็ก เราก็ต้องเอาธรรมะที่พอเหมาะพอดีกับเด็ก และเด็กจะควรเข้าใจ ทั้งจะปฏิบัติได้นอกจากเด็กจะไม่สนใจเท่านั้น เช่นเราสอนเด็ก ในบ้านของเรา เราก็สอนให้พอเหมาะพอดีกับหน้าที่การงานของเด็กมารยาทความประพฤติของเด็ก การศึกษา เล่าเรียน ของเด็กให้พอเหมาะพอดีกับภาวะของเด็กผู้นั้นๆเมื่อเด็กมีความสนใจและพอใจด้วยเหตุผลที่ ผู้ปกครองสั่งสอนแล้วเด็กก็พยายามประพฤติตัวไปวันเล็กละน้อยได้บ้างเสียบ้างก็ตามในขั้นเริ่มต้น แต่ครั้งต่อไป เพราะอาศัยการอบรมเสมอ เด็กก็มีความ เคยชิน กับธรรมะที่ดีแล้วเป็นเหตุให้เกิดความสำนึกรู้สึกตัวไปในเวลาทำผิดซึ่งตรงกับ ผู้ปกครองสั่งสอนไว้แล้วว่าไม่ควร ต่อไปเด็กก็ค่อยรู้สึกตัว เข้าเป็นลำดับลำดับ นับแต่จิตเล็กน้อยจนถึงจิต ใจโต ซึ่ง พอดีกับเด็กจะทำผิดได้ เด็กอาจจะมีโอกาสทราบไปได้ ทั้งส่วนหยาบส่วนละเอียดแห่งการกระทำหรือการพูดของตนเอง จนกระทั่งความคิดที่ไม่ดี ที่เกี่ยวกับการกระทำนั้นๆอาจจะยังไม่ระบายออกมาทางกายวาจาเพราะเด็กทราบ ความคิดของตนเสียก่อนเนื่องจากได้รับการอบรมของจากผู้ปกครองมา เด็กก็ยับยั้งความคิดนั้นไว้ได้ นี่ก็เรียกว่าธรรมะ ทำให้เด็กรู้สึกตัว ทั้งๆที่แต่ก่อนเด็กไม่เคยรู้สึกตัวเพราะไม่รับการอบรมศึกษา เพราะฉะนั้นเด็กที่มีธรรมะซึ่งได้รับการอบรมจากผู้ปกครอง แม้จะไป สับปนกันกับเด็กด้วยกัน กิริยาของเด็ก คนที่ได้รับการอบรม ย่อมมีความแตกต่างกับเด็กทั้งหลาย มองดูก็เห็นได้ชัด กิริยาอาการคำพูดคำจา ความประพฤติของเด็ก ตลอดหน้าที่การงานของเด็กผู้มีธรรมะ จะเป็นชิ้นเป็นอัน น่าดูพูดออกมาก็ไพเราะมีเหตุมีผล ทำอะไรลงไปก็ เป็นที่น่าดู มีการอบรม เป็นความดีได้อย่างนี้ เราคิดเอาใกล้ๆเช่นอย่างต้นไม้ อยู่ในป่า หรือจะอยู่ในที่ใดๆก็ตาม จะเป็นต้นไม้ที่สวยงามหรือไม่สวยงามเป็นต้นไม้ที่มี เนื้อดีหรือไม่ดี แต่อาศัยในช่าง ที่จะนำมาทำประโยชน์ แม้จะเป็นไม้ประเภทใดก็สามารถที่จะทำประโยชน์ได้เท่าที่ควรแก่ประเภทของไม้นั้นๆไม่ ทิ้งประโยชน์ ซึ่งควรจะเกิดจากไม้ต้นนั้นๆให้เสียไปเปล่าๆในคนเราก็เหมือนกัน เด็กทุกคนก็มีนิสัยดีมาแล้วตั้งแต่ดั้งเดิมแต่ขาดการอบรม ก็ทำให้เด็กนั้นเสียไปได้เหมือนกันกับไม้ที่ มีเนื้อดีคือไม้เนื้อแข็ง และเป็นต้นที่สวยงามด้วย แต่ไม่มีใครนำมาใช้หรือผู้ไม่ฉลาด นำมา เป็นฟืนเป็นไฟไปเสีย เผาเป็นถ่านไปเสียแทนที่ประโยชน์จะได้มากจากไม้ต้นเช่นนั้น ก็เลยไม่ได้มาก หรือไม่เช่นนั้นก็ปล่อยให้ทิ้งอยู่เสีย ไม่นำมาทำประโยชน์อะไรเลย นี่ก็ขาดประโยชน์จากต้นไม้ซึ่งควรจะเป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ได้ เด็กที่ได้รับ ที่มีนิสัยที่ดีแต่ขาดผู้ อบรมสั่งสอน ก็ย่อมไปเป็นเช่นเดียวกับต้นไม้ที่ไม่เป็นประโยชน์แม้จะ เป็นผู้มีนิสัยดีก็ตาม เพราะนิสัยนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปได้เมื่อได้ ถูกการชักจูงไปทางที่ไม่ดีเพราะสิ่งแวดล้อมของเด็กมีจำนวนมากมาย อยู่ในบ้านก็มีสิ่งแวดล้อมประเภทหนึ่งออกจากบ้านไปก็มีสิ่งแวดล้อมประเภทหนึ่ง เข้าคบค้าสมาคมกับเด็กด้วยกันก็ยิ่งจะมีสิ่งแวดล้อมเป็นเหตุที่จะให้ ซึมซาบเข้าถึงจิตถึงใจและฝังเป็นนิสัยของเด็ก จนจะถอนตัวไม่ออกก็มีจำนวนไม่น้อย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะซึมซาบได้อย่างง่ายดายอีกประการหนึ่ง เด็กซึ่งกำลังอยู่ในภาวะ ที่สนใจต่อความรู้ความเห็นอยู่แล้วย่อมมีความสนใจไม่รู้จักประมาณคือไม่ทราบว่าสิ่งใดดีสิ่งใดชั่ว ย่อมมีความ ต้องการอยากจะทราบเสมอไปและอยากจะทำไปตาม สิ่งที่ตามใจที่ชอบด้วย เราจะเห็นได้จากเด็กที่ไปดูหนังดูละคร เห็นเขาโดด ชูช่องชูชีพอย่างนี้เป็นต้น เขาจะเอากิริยาที่แสดงในหนังในละครนั้น มาแสดงอยู่ในที่ต่างๆในบ้านนอกบ้านหรือในวงของเด็กด้วยกัน บางรายก็โดดชูชีพลงมาจาก บ้าน ตูมลงมาขาหักไปก็มี เขาบอกเขาโดดชูชีพโดยเขาไม่ได้คำนึงถึงว่า จะเป็นหรือจะตายจะได้รับความทุกข์ความเสียหายอะไรในส่วนร่างกายของเขา เขาคิดเห็นแง่เดียวว่า เขาโดดร่มชูชีพ แล้วเราก็จะโดดต้องการโดดชูชีพเหมือนกันกับ เขา เพราะความอยากเป็นกำลัง ซึ่งเนื่องมาจากการได้เห็นเช่นนั้นแหละ งานการอบรมสั่งสอนเด็กจึงเป็นเรื่องสำคัญ และอบรมสั่งสอนด้วยเหตุด้วยผล ไม่นำโทสะคือความโกรธความสมใจตนเอง เข้าไป มีสิทธิหรือเข้าไปเป็นผู้มีอำนาจบังคับเด็กให้เป็นไปได้อย่างใจหวัง แต่พยายามสอดแทรกลงไปโดยเหตุโดยผลครั้งนี้ครั้งนั้นเด็กก็จะค่อยเข้าใจไปเอง ไม่ว่าเราไม่ว่าเด็ก ถ้าพูดกันด้วยความโกรธความแค้น หรือแสดงอาการท่าแสดงกิริยาท่าทางไม่น่าดู เราผู้จะสอนให้เด็กมีความสวยงาม ให้มีเหตุมีผลเรากลับเป็นผู้ไม่มีเหตุมีผลและไม่มีความสวยงาม หน้าบึ้งหน้าเบี้ยวไปหมดก็ยิ่งไม่เป็นที่น่าดูของเด็กแล้วจะเป็น อาจารย์สอนเด็กให้ดีได้อย่างไรเราต้องคิดอย่างนี้เสมอ หลักที่จะทำให้คนดีตัวของเราต้องดี กิริยามารยาทที่แสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นคติอันดีสำหรับผู้มาอบรมศึกษาเสมอ ผู้ศึกษาจะได้รับผลประโยชน์ เท่าที่ควรหรือมาก ขึ้นไปเป็นลำดับ นี่กล่าวถึงเรื่องธรรมะ มี หลายขั้นอย่างนี้ เมื่อธรรมะ ควรแก่ คน ชั้นใด ควรแก่ คนวัยใด นำธรรมะ อันเห็นสมควรแก่คน ชั้นและวัยนั้นๆ ไปแสดงให้เขาฟัง สั่งสอน เขาย่อมได้รับผลประโยชน์ คนที่มีธรรมะย่อมไม่มีความเสื่อม จะเสื่อมทางกิริยามารยาทก็ไม่ทราบว่าเขาจะเอาอะไรไปเสื่อมเพราะการสอนมารยาทก็สอนเพื่อดี การกระทำก็ให้กระทำดี การพูดก็ให้พูดดีมีเหตุมีผล ทางจิตใจก็สอนให้มีความเมตตาอย่างโหดร้ายให้มีเหตุมีผลประจำตน ทั้งเขาและเราต่างคนต่างอบรมสั่งสอน กันอย่างนี้แล้วโลกนี้เป็นที่เย็นที่สุด เพราะธรรมะมีอยู่ ธรรมะไม่ใช่เป็นของชั่วช้าลามกไม่ใช่เป็นของสกปรกโสมก ไม่ใช่เป็นของล้าสมัยไม่ใช่เป็นของมี ไม่มีคุณค่าแม้จะไม่ได้ตั้งราคาขายกันตามตลาดก็ตาม แต่ธรรมะนี้เป็นของที่มีคุณค่ายิ่งกว่าสิ่งที่ค้าขายตามตลาดทั่วโลก เมื่อเรานำมาประกอบ ให้ พอเหมาะพอดีกับ ผู้สนใจต่อธรรมะ จะกลายเป็นคนดีไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่เด็กก็เป็นเด็กดี จะออกจากตระกูลใดๆ ตระกูลนั้นๆก็แนะนำสั่งสอนอบรม ให้ดีไปตามๆกัน เด็กก็จะกลายเป็นเด็กดีขึ้นมาทั่วแผ่นดิน แล้วความรุ่มร้อนจะเกิดขึ้นจากที่ไหนเรื่องความรุ่มร้อนไม่ใช่ธรรมะ เป็นเรื่องของกิเลสตัณหาเป็นเรื่องความเขลาเบาปัญญาและหลักธรรมะไม่ใช่สอนคนให้มีความเขลา แต่สอนให้คนฉลาดฉลาดรู้จักวิธีปฏิบัติต่อตัวเองและสิ่งเกี่ยวข้อง ให้ถูกต้องตามหลักของเหตุของผล แล้วจะดำเนินไปด้วยความราบรื่น คนที่มีธรรมะ ย่อมมีความเชื่อใจกัน ตนเองก็มีความเชื่อแน่ในตนเอง ว่าจะไม่ทำสิ่งที่จะเกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองแม้คนอื่นไม่เห็นแต่ตัวเองก็เห็นอยู่และปกปิด ความชั่วของตนย่อมไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ต่างคนก็ต่าง เชื่อกันได้ไว้ใจกันได้ ไม่ว่า ผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่านักบวชหรือฆราวาส ขอให้มีธรรมะแทบถึงกันด้วยกันเถิด ย่อมจะเป็นที่ร่มเย็น สมบัติเงินทองเข้าของจะไม่เป็นที่หนักอกหนักใจต่อการเก็บรักษา ทิ้งไว้ที่ไหนก็ทิ้ง ของเรามีความสงวนชั้นใดของเขาก็มีความสงวนชั้นนั้นไม่ล่วงล้ำสมบัติของกันและกันให้สิทธิอธิปไตยต่อ กันอย่างเต็มภูมิของคนมีธรรมะ ย่อมเป็นที่เย็นใจด้วยกัน นี่ธรรมะ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะ โลกจะสนใจเพื่อความร่มเย็นแก่ตนและแก่โลก ทั่วๆไป ธรรมะไม่ใช่เป็นสิ่งก่อกวน ให้ตนและโลกได้รับความเดือดร้อน แต่เป็นสิ่งที่จะประสานสิ่งที่ร้าวราน ให้กลายเป็นของดีกลับคืนมาได้และเป็นสิ่งที่ส่งเสริมสิ่งที่ควรจะดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น เด็กก็น่าดู ถ้าได้รับการอบรม จากหลักธรรมะ พอสมควรแล้ว ผู้ใหญ่ก็น่าดู ผู้หญิงก็น่าดูผู้ชายก็น่าดู จะเป็นหนุ่มเป็นสาวก็น่าดู ไม่เลยขอบเขตแห่งความงาม สมกับภูมิกับเพศของตนที่เป็นฆราวาส ไม่เลยเถิดเลยแดน ถึงจะรักก็ไม่เลยประมาณถึงจะชังก็ไม่เลยเถิด เป็นความพอดีเสมอตามขั้นแห่ง ธรรมะที่ตนอบรมศึกษาได้ ไม่มีธรรมะข้อใดจะสอนบุคคลให้เป็นโมฆะบุรุษเป็นโมฆะสตรี แต่สอนบุคคลให้มีคุณค่าเท่านั้น ผู้ปฏิบัติตามธรรมะแล้วจะไม่มีคุณค่า ได้อย่างไร ต้องเป็นคนมีคุณค่าประจำตัว โลกมีความร่มเย็น ต้องอาศัยธรรมะ ถ้าหากมีความบกพร่องจุดไหนแสดงว่าความเดือดร้อนจะเป็นผลตามขึ้นมาในจุดนั้น หากธรรมะได้สมบูรณ์ เข้าในสถานที่ใดบุคคลใด สถานที่นั้นบุคคลนั้นจะเป็นที่เย็น ชุมนุมชนนั้นจะ มีความชุ่มเย็น ครอบครัวนั้นจะร่มเย็น สามีภรรยาต่างก็มีธรรมะด้วยกัน ปกครองกันด้วยธรรมไม่ได้ปกครองกันด้วยอำนาจวาสนา ด้วยความเย่อหยิ่งจองหองด้วยความอวดอ้าง ว่าตนฉลาดตนรู้ตนเป็นคนมั่งมีตนนี้เป็นคนสกุลสูงเขาเป็นคนสกุลต่ำไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่อยู่ด้วยกันด้วยความเป็นธรรมมีความจงรักภักดี ให้อิสรภาพต่อความเป็นสามีภรรยาของกันและกัน มีความจงรักภักดีไม่นอก จิตนอกใจ ไปที่ไหนก็เป็นที่ไว้วางใจกันได้ ใครเป็นคนถูกวินิจฉัยให้รู้ว่าตนว่าผู้นั้นเป็นคนถูกใครผิดก็วินิจฉัยให้ทราบว่าเป็น ผู้ผิด แล้วยอมจำนนกันด้วยเหตุและผล ในครอบครัวนั้นจะอยู่ด้วยกัน ตลอด อวสานแห่งชีวิตจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเลย นี่เพราะอำนาจแห่งธรรมะ เป็นเครื่องปกครองมีความเย็นอย่างนี้ จะเป็นหนุ่มเป็นสาวซึ่งมีความรื่นเริงบันเทิงประจำวัยของตน ก็ตาม ยอมจะเป็นผู้ สวยผู้งามอยู่ด้วยอรรถด้วยธรรม ไม่เลยขอบเขต แห่งความ เพลิดเพลิน อันโลกทั้งหลายมีอยู่ด้วยกัน เพราะธรรมะเป็นรั้วกั้นไม่ให้เลยเถิดแม้จะอยากขนาดไหนเพลินขนาดไหน ถ้าได้นำธรรมะเข้าไป สกัดลัดกั้นลงไปแล้ว ความอยากประเภทนั้นก็ ย่อมหยุดชะงักลงได้ทันที เช่นเดียวกับทำนบปิดกั้นน้ำ เช่นนั้น จะเป็นผู้ใหญ่ ก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งรูปร่างทั้งวัยเป็นผู้ใหญ่ทั้งธรรมะ มีเหตุมีผลพอตัว ใครก็รักก็ชอบ โดยไม่ต้องนิยมถึงวัยเลย มีความรักความชอบความสนิทสนม ภายใน ต่อบุคคลผู้นั้น เป็นพระ ก็เป็นพระที่มีธรรมประจำองค์ของพระ เพศของพระ โดยสมบูรณ์ หลักพระวินัยก็มีธรรมเป็นเครื่องปกครอง นิริความละอายมีแก่ใจเสมอ ไม่กล้าทำความชั่วทั้งที่แจ้งและที่ลับเพราะทราบชัดอยู่แล้วว่าตนเป็นพระมีขอบเขต อยู่ในขอบเขตของพระของหนึ่ง ไม่เลยขอบเขต ไปที่ไหนก็ต้องเป็นพระไปเช่นนั้นด้วยข้อปฏิบัติเข้าในบ้านก็เป็นพระเข้าไปในบ้านไม่ใช่กลายเป็นฆราวาส ออกมาวัดก็เป็นพระ นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ก็เป็นพระ มีความรู้สึกสำนึกตัวอยู่ว่าเป็นพระเสมอแล้วปฏิบัติตนตามขอบเขตของพระไม่ได้ล่วงเกินมีหิริโอตตัปปะประจำใจอยู่เช่นนั้น โดยไม่คำนึงถึงที่แจ้งที่ลับ นี่ ก็คือว่า เป็นผู้มีความเย็น ใจ สบายกาย ถึงจะอดจะอิ่มบ้าง ไม่เป็นสิ่งสำคัญเพราะความเย็นใจด้วยอำนาจแห่งธรรมะที่ตนรักษานั้นมีสมบูรณ์อยู่ภายในใจ การทำสมาธิภาวนาก็ทำจริงทำจัง ตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอน จึงมอบไว้ให้พระเป็นแนวหน้าในการดำเนินหรือนำพระศาสนา ญาติโยมจะดีขึ้นมาก็เพราะหลัก ของพระซึ่งเป็นผู้นำเป็นผู้ดี เข็มทิศทางเดินของพระก็คือข้อปฏิบัติอันเป็นความจำเป็นของพระ จะต้องดำเนินอยู่ตลอดสายและตลอดเวลา ไม่ถือว่าเป็นภาระของใครทั้งนั้นนอกจากพระคือตัวเองเท่านั้นจะปฏิบัติตามหน้าที่ของตน เมื่อตนก็เป็นที่ไว้ใจตนได้ด้วยข้อปฏิบัติ การแนะนำสั่งสอนคนอื่น ก็ย่อมได้รับผลประโยชน์ คือผู้ฟังผู้ศึกษาย่อมได้รับผลประโยชน์ ตาม นายกคือผู้นำได้แก่พระ เพราะเราเป็นผู้นำที่ดีของเราในเบื้องต้น จากนั้นก็สามารถจะเป็นผู้นำของหมู่ชนได้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระฝ่ายเณรซึ่งเป็นสมณะด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายฆราวาส ท่านใดภูมิใดวัยใด เพศใด สามารถจะ นำธรรมะเข้าชักจูง ท่านเหล่านั้นให้รับความเชื่อความเลื่อมใสได้ด้วยหลักความจริงที่ตนดำเนินอยู่ เป็นลำดับลำดับ ในเรื่องของพระศาสนาเจริญ ขึ้นที่บริษัททั้งสี่ คือภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา จะเสื่อมก็ไม่มีใครจะสามารถมาทำให้เสื่อมได้ เพราะเขาไม่ได้ปฏิบัติพอจะทราบว่าความเจริญหรือความเสื่อมเป็นอย่างไร ผู้ที่เกี่ยวข้องกับพระศาสนาก็คือผู้ปฏิบัติ ผู้ถือพระศาสนานั่นแหละ จะทำความล่มจมแก่พระศาสนาก็เนื่องจาก ตนเป็นผู้ปฏิบัติเกี่ยวข้องอยู่ จึงทำความเสียหายได้ ฉะนั้นเรื่องของพระศาสนาจึงเป็น ธรรมชาติที่จำเป็นสำหรับพวกเราผู้ถือพระศาสนาและเป็นผู้มุ่งต่อความเจริญรุ่งเรืองภายในตน เป็นลำดับอยู่แล้วจะทำความรู้สึกสำนึกตน ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ณบัดนี้ ถ้าหากชีวิตหาไม่แล้วจะเป็นโมฆะ ไม่เป็นประโยชน์อะไรกับบุคคลที่ตายแล้ว ทำดีมาได้มากแค่ไหนก็ยุติกันแค่นั้น ในชีวิตนั้น นอกจากจะเกิดชาติใหม่ภพใหม่แล้วสร้างขึ้นใหม่ จะเป็นการเพิ่มเติมกันต่อไป แต่ถ้าเราทำความไม่แน่ใจต่อเราณบัดนี้ว่าเราจะเป็นยังไง อันนี้ก็เรื่องต่อถึงเรื่องอนาคตว่าเราอาจจะไม่แน่ใจต่อภพของตน เหมือนกัน ไม่ทราบจะพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงไปเกิดเป็นภพใดชาติอะไร มีความสุขความทุกข์แค่ไหนเราไม่อาจจะทราบได้เพราะฉะนั้นเพื่อความแน่ใจ จึงควร ทำความรู้สึกและปฏิบัติต่อตนเอง ในเวลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้เป็นที่แน่ใจ เพราะธรรมะทั้งหมดสอนเพื่อให้บุคคลมีความแน่ใจต่อสิ่งที่มีที่เป็นและปรากฏอยู่กับตัวตลอดเวลา ธรรมะไม่เคยสอนให้นอกเหนือไปจากสิ่งที่มีอยู่ เรื่องความเกิดแก่เจ็บตายอย่าเข้าใจว่าสิ่งใดมา ทำให้เป็นขึ้น เรื่องความทุกข์ความลำบาก ก็อย่าเข้าใจว่าจะเป็นมาจากที่ไหน นอกจากจะเป็นขึ้นมาจากสาเหตุคือใจดวงที่ มีความโง่ความฉลาด มีความดีความชั่วจำตนอยู่เท่านั้นจึงจะแสดงผลขึ้นมาความเกิดก็เป็นผล อันหนึ่ง ความทุกข์ความลำบากก็เป็นผลอันหนึ่ง และสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็คือเรื่องของใจเป็นตัวการสำคัญ ธรรมะเป็นเครื่องสอนใจให้รู้จักวิธีปฏิบัติต่อตัวเองและให้รู้เรื่องของตัวเอง ว่าจะควรแก้ไข เราอย่างไรจึงจะถูกตามหลักธรรมและถูกกับความประสงค์ที่เราต้องการ เมื่อถูกตามหลักธรรมแล้วจะเป็นไปเพื่อสมบัติ ไม่ว่าจะอยู่ในโลกนี้ไม่ว่าจะไปโลกหน้า ตามคติของจิตที่มีการจะก้าวไปอยู่เสมอทุกขณะ จะให้อยู่เฉยๆไม่ได้ที่เป็นมาแล้วก็อาศัยภพอาศัยชาติเป็นมาทั้งนั้นไม่ใช่เป็นมาโดยลำพังตนเองโดยไม่ต้องอาศัยสิ่งใดเป็นที่พึ่ง เรามาในชาตินี้ภพนี้ก็ต้องอาศัย ธาตุขันธ์จึงมาประกอบเป็นร่างจิตก็อาศัยอยู่ในร่างนี้ จะก้าวไปข้างหน้าก็จะต้อง มีสิ่งอาศัยเหมือนกัน ส่วนที่จะดีหรือชั่วนั้นขึ้นอยู่กับจิตเป็นผู้สั่งสมไว้ ถ้าสั่งสมชั่วไว้ผลที่จะ ปรากฏขึ้นจากความชั่วนั้นก็จะเป็นเรื่องทุกข์ไม่เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาแต่แม้จะไม่ปรารถนาก็ต้องได้รับเพราะผลนี้เป็นสมบัติของเราเอง การกล่าวมาทางนี้ เพื่อจะให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้น้อมเข้ามา ทำความรู้สึกกับใจของเรา และจะควรปฏิบัติต่อใจและจะพาใจนี้ดำเนินในทางใด จึงจะสมควรแก่เราผู้ได้ศึกษาอบรมธรรมะ ซึ่ง เป็นเหมือนประทีป สองทาง หรือเป็นเหมือนเข็มทิศทางเดินให้จิตได้เดินถูกต้อง เรื่องความลำบาก ในการกระทำนั้น โปรดได้ถือว่า เป็นธรรมดาของผู้ทำงาน งานหนักก็ต้องลำบากงานเบาก็ต้องลดน้อยลงแต่ก็จัดว่าเป็นความลำบากเช่นเดียวกัน งานข้างนอกก็เป็นงานเพื่อเรา งานข้างใน ก็เป็นงานเพื่อเรา โปรดให้แบ่ง เวลา กระทำจิตทั้งสองประเภทนี้ให้มีความสม่ำเสมอ จะเป็นที่ สมบูรณ์ทั้งสองฝ่าย คือผลเกี่ยวกับเรื่องภายนอกคือการครองชีพก็จะไม่ขาดแคลน ผลคือคุณงามความดีอันจะเป็นเครื่องตามสนองเรา ก็จะไม่ขัดสน เพราะงานทั้งสองนี้เป็นงานของเราผลจะพึงปรากฏขึ้นก็ต้องเป็นของเราด้วยกัน นั้นในอวสานแห่งการแสดงธรรมนี้ จึงขออัญเชิญพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาคุ้มครองป้องกันท่านทั้งหลาย ขอให้มีความสุขกายสบายใจ และสะดวกในการปฏิบัติธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นที่เจริญทางด้านจิตใจและ เป็นความสะดวกในการดำเนินภายนอกได้แก่การครองชีพเป็นไปด้วยความสวัสดี และสม่ำเสมอทั้งสองฝ่ายจึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้เอง